เอาละครับผมได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหลือเนื้อก้อนสุดท้ายเนื้อเสืองามงามมื้อนี้สิลาบเสือบ่พ่อ
ลาบเสือแบบซอยถี่แม่
ซอยถี่บ่
แบบ กึ่งสับกึ่งซอยไปหน่อยๆแซ่บๆฮะ
บ่ เอาสุกจักหน่อยอันบ่ เอาสุกจักหน่อยอันบ่
หรือเสียวดิบหรือเสียวสุก
เอาดิบก็ได้
เอาดิบมาแล้ว
จ้ะ
ซอยถี่เอา
บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
แมนแมนจัดไป
เติมกำลังจักหน่อยกันอุ้ยสุดยอดเลยความงาม
อ โอ้
กินเหลือบ่เนาะสองตายายนี่เนาะ
นี่แหละเนื้อเสือแบบนี้มันแซ่บ
จ้ะ โอ้
เดี๋
ย
ยวซอยถี่อีกเด้อแม่เด้อซ้ำๆอีกเด้อ
บ่
ละซ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวเขาไป
โอ้ย งามคักงามเลย <laughs>
เอา และ
ลาบเสือมันต้องมีฟักจังหน่อยติพ่อ
ครับผมฝักก็เรียกซอยถี่ซอยห่างอยู่แหละนี่แหละของแท้
โอ้ย <laughs>
เฮ็ด แขนใส่เลือดนิดเดียวพ่อคุย
ว่าโอ้ยน้ำลายแตกออกมากระได
เอาบ่แม่
ฟักเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ลงหม้อแล้ว
ลงหม้อแล้วนี่จังซี่ล่ะนี่แหละล่ะบ่ต้องใส่หยังเลยนี่
ล่อปรุงนี่แหละ เฮ้ย มันสิตุ้ยพ่นละบอกพ่อ
ซอยห่างซอยถี่มันสิเหนียวนึบๆเลยนี่
บ่
อ่ะจัดไปเลย
สุดๆความเผ็ดนะ
เอาเกลือมาใส่มันค่อยเหนียว
ก้อยเหนียวใส่เกลือจักหน่อย แท้ของแท้โอ้สองหยดนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
อำลำพ่อ น้ำปลาน้ำปูมาใส่
ป่านิดนึง
แนวนัวแนวนัวมาใส่ เอา
เลือดบ่พ่อ
เลือดนิดเดียวพ่อ
เลือดนิดเดียวเนาะ
เอาเลือดนิดเดียวให้มันฟูขึ้นจังหน่อยนะ คือลาบเหนียวเนี่ย แต่ว่าเราเอาเนื้อเสือเฮ็ด ซอยห่างซอยถี่เอาเนื้อเสือเฮ็ดเอา
โอ้ย
โอ้โหนี่ แขนโจโก้เลย
พี่น้องเอ้ย
เอ้า
ท้ายสามเกลือ
ลงไปเลย นี่แหละครับผม ลาบเสือเหนียวเหนียวซอยถี่ๆเองสิ
ขนาดติดทับพี่แล้วก็ยังบ่หล่น ปุ๊อ่ะ
ซิมยังเลย
สะบัดปุ๊
เด้ ได้ที่ปะ อำลำมันมา
มันจะจุ้ยแซ่บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเด้อมาพ้อกันยามฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสนะครับผม
<laughs> อยู่ ได้กินข้าวอยู่ร้านก็ได้กินลาบกินก้อยได้พ่อ
อยู่
<laughs> มา
โอ
มื้อ้นี้กินลาบเสือ
พวนน่ะ ลาบเสือพี่น้อง
เนื้อเสือ
ฝนตก ไปไสบ่ได้บ้านสวนก็ไปบ่ได้น้ำท่วมหมดแล้วครับผมมา พี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันจ้า
ซอยถี่ซอยห่าง ก้อยแบบแห้งๆ
ตุยเลย เพิ่นว่ามีอันใดก็กินอันนั้นล่ะว่าซั่นว่า
หวานสุดยอดแล้ว
<laughs> มันจ้วยจ้วยเลย
คุยเลย
น้องหอยเพิ่นมักเนื้อเสือ ฟักให้จักหน่อยว่าซั่น
ก็ซอยถี่ซอยห่าง ซอยก็เลยมาสับอีกเรื่อง ที ออกเหนียวบ่ต้องใส่เครื่องในพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดกินแล้วมึง นึบเลยอ่ะ
สองตายายได้เติมกำลังตัวย่ำเก็บร้าน <laughs> มื้อนี้ต้องเฝ้าจักหน่อย มันมืดแล้ว มืดฝนมาแล้ว
คันยากดูร้านแบบนี้ก็มี จะเอาแบบใส่เครื่องในก็ได้ บ่ใส่เครื่องในก็ได้
บางคนนี่ซอยใหญ่ๆกระโปกกระเปียกเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าข่อยบ่ยำดอกกระเตกกระโปเรียนน้องว่าซั่น
มันมันหวาน
มันตุยตีเขาหากันหมดเลย
ข้อสำคัญเนื้อเสือจะต้องเป็นเนื้อสดนะครับผมสดๆไม่มา ไปที่มักกินแบบนี้กับเป็นเสือสะดุ้งไฟอะไรไหมเนาะ
จ้ะ
บางคนอาจจะบ่เคยกินหมองจากหมองอื่น ว่าเสือสะดุ้งไฟเป็นยังไงก็ คล้ายๆกันนี่แต่ว่าเป็นซุปครับผม
แบบนี้ขัวสุกก็แซ่บ ลาบเป็นลาบสุกก็แซ่บ
มัน
เพราะมันสิหวานของเนื้อติดมัน โอ้ เพิ่นเผาใส่ดอกพร้อม เดี๋ยวเติมเนื้อสดๆแล้วดีกว่าเก่าบ่
อื้อหือ ครับผม บัวครับ เดี๋ยวมาใหม่ พรุ่งนี้ ลูกค้าผม ขาประจำ FT
เมื่อวานก็มาบ่ทัน
ครับ
มื้อนี้ก็มาบ่ทัน
ไปกินร้านอื่นก็บ่
มันเหลืออยู่ตอนเดียวยายน้องกับนายฮ้อยไหลกินก่อน
ไปกินร้านอื่นก็บ่ถึกใจพุ่นนะ
ไอ้เนี่ยเราเริ่มมีพลังในร่างกายในตัวแล้วบัดนี้ <laughs> ได้เติมแล้ว โอ้ มีแห้งสักคำแดกคุณบ่พ่อ
จัดเลยพี่น้อง
นี่แหละเวลาหิวก็จะว่ากล้องเขาหน่อยครับแม่ <coughs> แต่ตอนนี้ก็ยันแตะบ่อิ่ม
คันเฮาเฮ็ดก้อยเสือจั่งซี้แล้ว เฮากินบ่เบิด ไปคั่วนิดนึงใส่เลือดจังหน่อย
แซ่บ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มัน
มัน
มียายเหลือน้อยเดียวยายน้องกะสิบ่ถิ่มเด้กะสิขั่วไปไว้แก้ขัดยามคืน
ครับผม
เวลาหิว
เอาละครับผมใครสนใจเมนูนี่ มาที่ร้านเลยครับผม ว่า เลือกตามใจของเขาเลยเด้
จ้า
สิใส่เครื่องในบ่ใส่เครื่องใน สิเอาแบบร้อยเลือดหรือว่าจังใดก็ว่ากันไปครับผมสำหรับ สายแซ่บสายนัวเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ อยู่มีดีมีแห้งกันทุกคนระวังเด้อหน้าฝนเนี่ยเนาะ
<laughs> ยายน้องสิมาเดียเนี่ย
หน้าฝนครับผมให้ระวัง เพราะฝนฟ้าคะนองเหลือเกินครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า